สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่อง Noble Future นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Friend Complex นะครับ ก็คือแปลเป็นไทยชื่อเกมนั่นก็คือ หนีคอมเพล็กซ์นะครับ เปลี่ยนภาษาได้นะตรงเนี้ย จะเป็นภาษาต่างๆ ก็มีหมดนะครับ English ก็มีไทยก็มีนะครับ โอเค ไปเล่นกันเลย ไป
You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
โอ้เฮนรี่โดนจับแล้ว
You wait here until cell found.
มีผมแดงด้วย เราจะเพิ่มพลัง ชัดหรอก แกล้งตาย รอการโอน แผนที่นี่คือ อ๋อ สถานที่ต่างๆนะครับ เราจะทำอะไรดี เพิ่มพลังแล้วกัน เพิ่มพลัง เฮ้ย ผู้หญิง ช่วยพาขึ้นไปข้างบนหน่อย โอเคได้ ผู้หญิงรู้แล้วนะว่าจะแหกคุก ว่ะ โอเค ฟาร์ม เราจะไปตรงไปต่อหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ แน่นอนว่าเราต้องไป อ๋อ ดูนอนคือ ดูนอต
And I'm like, look at how much I care.
ไอ้เพื่อน
I don't care.
ได้เงินเดือนเท่าไหร่เหรอเฮ้ยฉันได้ 10 ทำไมน้อยกว่าฉันน่ะ
I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
ฉันได้แค่1เองนะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เราถึงนี่ จะกวนใจ ล้มลงพร้อมกัน ผู้ชายตัวสูง พี่น้องกำยำ พี่น้องกำยำ
Oh yeah, last night
โอเค พี่น้องกำยำ เอ้ย เฮ้ย ผู้ชายตัวสูง นี่
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
โอเค เอ้ย ออกไป ฉันเป็นคนตัวสูงนะ ฉันไม่เห็นความสูงควรจะช่วยในสถานการณ์นั้น เป็นเอกลักษณ์ 5 รวมล้มเหลว 6 ลองใหม่ กวนใจดีไหมอะ ไม่เอาดีกว่า ลงล้ม เฮ้ย
Oh yeah, last night I kept.
โอเคโหบีบคอเลย นั่น อ๋อนี่ห้องขังเดิมเหรอ เราจะทำไงดียูโดโยน แรงโน้มถ่วง V 2.0 แรง โบหน้าดำเมื่อกี้ผู้หญิงหน้าดำ โอเคขอบคุณ นั่น เอา เฮ้ยหนีไป
Hold it right there, inmate.
นี่ผ่านมาไกลมากเลยนะเนี่ย โอ้มีเฮนรี่กับอันนี้ หน้าไม้ ปืน เงิน ปืนไรเฟิลระเบิดมือ กับ ปืนเงินแล้วกัน ต้น <sighs> ล้มเหลวไฟฟ้า บวกกับอันนี้ เท่ากับ <gasps> ไม่นะ งั้นเอา ปืนไรเฟิล หน้าไม้ ตัก โอ้โห ทำไมโฆษณาเยอะจัง เรามาดูกันว่าในการเล่น ซ้ำทันที คำเตือนเสียง ทีนี้ผมเอาปืนเงิน กับปืนไรเฟิล ตักตึกตักตักโอ้ยโอ้ โอ้นึกว่าจะไม่รอด
You say all inmates
เรามาคุยกันดีกว่าไหม
Some idiot
นี่เราปลอมตัวกันไหม อาจจะผ่านไปได้ก็ได้นะ
I called you guys.
โยนผสมเหรียญไม่ใช่ผสมใน ผ่านผสมใน
Hold the elevator? Nick, can you believe this inmate robbery? Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. How are you guys doing here?
Oh yeah, the transfer report from the
มันจะคุยกันอยู่
From the cafeteria?
อุ้ย อ้าว ผู้ชายคนนั้นทำอะไรนักสืบ หรืออะไร นักสืบเหรอ ผมต้องเดาให้ถูก โยนไปเลยดีกว่า
Well, where's
เฮ้ยพวกโจรมันอยู่นี่ เยี่ยมไปเลยเพื่อนลงลิฟต์มาได้ สงคราม โอ้โหยเดี๋ยวจะพูดไปทำไม อาเดือนนาลีนเข่าทำหน้า เดี๋ย ว
What, you think that woman sent me?
วาย
Alright, we need
วิธีการทำ พูดยังไม่ทัน
What?
พูด
You want to
ยังไม่ทันขาดคำ จะออกไปตรงนี้ หรือเข้ารถ มอเตอร์ไซค์ โหยาวมากอีกยาวเลยอะเอ๊ะ อ๋อมันจะมีฉากจบต่างๆใช่ไหม ฉากจบยังไม่หมดเลยอะ เราจะเลือก ออกไปข้างนอกไป อะ จะลง ไปทำไมดูเหมือนว่า คุณต้องการหนึ่งในสิ่งเหล่านี้ พี่เห็นดีด้วยนะ งั้นลองเข้ารถแล้วกัน ขึ้นไปเร็ว อาจจะมีคนขับรถรีบไปเร็วโอเคไม่มีใครขึ้นละ เงียบจัง
Who's driving?
เฮ้ยแล้วใครขับรถอ่ะ แม่ของคุณไม่ได้บอก คุณว่าอย่าเข้าไปในรถตู้กับคนแปลกหน้าใช่ไหมฉันเดาว่านี่เป็นรถบรรทุก
In
มาเร็วโจ
This is
อ้าวผู้หญิงไปแล้วไม่ช่วยเลย
barely show up this
จะฆ่า ยังไง
We are going to every
คอยดู ผู้หญิงมาช่วยอีกแล้วเหรอ หน้าเบอร์ โอเค ไป พันธมิตรทาง สร้างโดยตามนี้ เสียง ดีกับ เพลง ขอบคุณสำหรับการเล่น โอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บฉากจบ อันอื่นกันนะ อ่ะ มาลองเล่นอันอื่นดูกันว่าเป็นไงเก้งตาย
Is Grigori.
เพื่อนมันตายแล้วโอ เค
Another one, Henry.
เอาเฮนดี้ตายเหรอ เอาเก้งตาย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
Okay.
อ้าว ค่อนข้างน่าเชื่อถือที่นั้น รอการโอน
Right, let's go.
โอเคได้ไปละ เอ้าเมามา อยู่
Have a good time.
ห้องขังหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ย เครื่องลำเลียง โซนิกพัส เป้าหมายเครื่องบินเลเซอร์ โรคปลอม คุกกี้ เอาคุกกี้ดีกว่า อร่อยมาก น่าจะหิวใช่ไหมล่ะ เจ้า ช่างสงสัยจริงๆ เฮ้ย โอเค ต่อไปเครื่อง teleport ผมว่าน่าจะใช้ได้อะ ไปไหน
Come on now, brother.
ทำลายมา ล้มเหลวเพราะอะไรไม่รู้ ไม่มีเพราะด้วย เหรียญ อ๋อ มันคือยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ โซนิกหานี่ยังไม่ได้เลย ลอง ที่ทำร้ายหูของฉัน มาทำร้ายหู เป้าหมายเครื่องบินเลเซอร์ อ่ะ เอาลูกปลอมก่อน อะไรที่มันฮาๆก่อนเผื่อจะได้ โอ้ฉันป่วยอ่ะ โอ้ ฮะ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหน โอเค ตอนนี้เราอยู่ในห้องฆ่าเชื้อ ห้องฆ่าเชื้อ อะไร คุณไม่ชอบเพื่อนใหม่ของคุณ ไม่ใช่หรอก มันเป็นห้องฆ่าเชื้อ ไม่อยากฆ่าเชื้อ ไม่ได้มีเชื้ออะไร มา อันสุดท้าย มันจะช่วยอะไรได้ ว้าว โอ้โห มีรัฐบาลกับครอบครัวชั้นบน เอารัฐบาลก่อน
Yeah? Oh, Henry.
อ๋อ เป็นนักบินเหรอ
How's it going?
เมื่อกี้ผมอ่านถูกหรือเปล่า รัฐบาล
Oh. Uh-huh. Oh, I see.
อ๋อ อ๋ออยู่ที่หอเหรอ
Yeah, I'm right now, actually. Where are you?
หอของคุก โอเค เดี๋ยวฉันไปช่วย
I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close. Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to
นายไป ที่ห้อง โรงอาหาร
Yeah, just try to get outside and I'll
ห้องคาเฟ่เทเรีย จากนั้นก็ไปที่ประตู เฮ้ย ไม่มีใครเห็นหรอก เฮ้ย อ้าว อ้าว กินข้าวอยู่เห็นได้ไง เป็นสิ่ง เอิร์ธเบน แฟลช เอานี่เป็น ต้องแบบ ขึ้นจากปกปัก ปังปังปังปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวโอ้โห คนอื่นเขาก็แบบแอะ ศูนย์เปล่า คุณทำได้ดีมาก มากอะไรล้มเหลว แล้วเป็นชื่อคือ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว โอเคแค่นี้อ้อ ฮะ ล้มเหลว สมบูรณ์แบบตอนนี้คุณ จะไม่ได้รับบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บก็ตามแต่ไม่สามารถออกไปได้ ใช่ไหม ที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อเป็นแบบชื่อคุย ต้องใช้อันสุดท้าย Flash
Where you going?
มีพลังหลายอันมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห Flash
What? Hey, so,
อยู่ไหนอ่ะ
your wall.
ฉันเดี๋ยวจะไปช่วยนะ
Oh, you're outside? Nice. I think I see you.
โอเค
There's a guard in the way.
นายมาตรงที่ทางเดินนะแต่ว่าจะมีหัวหน้าที่แบบ
Like the old times.
โหดเหี้ยมอยู่ตรงบันไดด้วยระวังด้วยนะจะให้ใครช่วย นกปากซ่อม มีชื่ออะไรต่างๆด้วยนะนกปากซ่อมชานมินิเฮลิคอปเตอร์มินิเฮลิคอปเตอร์ไม่น่าจะช่วยอะไรได้นกปากซ่อมเลย ยิงถูกไหม
Got him.
โอเค
Wait.
ยิงเพชรแล้ว เฟรนไฟเปิด ช้ามาช่วยเลย
I got the perfect plan. This is the greatest plan.
อุ้ย ล้มเหลวไม่มีอีกครั้ง คุณควรจะรู้ดีกว่า แล้วมาช่วยอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่มองก่อนเหรอ ต่อไปมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์งงๆอันหนึ่ง อะไรเนี่ยโอ๊ะ ฮะ
And there you go. Yeah, I'm seeing a helipad up there.
ผ่านไปได้
Pretty good place
ขึ้นมาข้างบน
Yeah, once I get close, though, they'll probably raise the alarm.
ขึ้นมานาน มากเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยมาก
Oh, yeah, they see me.
อ๋อ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
I'm coming in, get ready.
เราควรจะ เตะเลยเฮ้ย
Hey.
แบนเลยฉันมองนายอยู่นะ นุส ปฏิบัติการกู้ภัยสร้างโดย เสียงเหมือนเดิมเหรอ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการเล่น ดูดิ อันนี้เลยสามัญเดี๋ยวจะมาเก็บ เดี๋ยวไปเก็บฉากรวมกันดีกว่าครับทุกคน ฉากจบ ฉากจบนะครับ มากวนใจนะครับ ลองกวน ใจก่อน
That last moment, I
โอ้ระต่างบอกเปิดปึกกับเปิดจะปากกับปึกกัน เต้นกันอย่างสนุกเลยเหรอ เต้นตามเลย เต้นตามเลย ฉัน ว้าว ฉันแค่อะไรนะ โอเค ต่อไปนะครับ ความคัดแยกทางเดิน ผมไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงดีนะ เอา หน้าไม้กับระเบิดมือ
Oh.
ลอยไป ถ้าเขาลงเขาจะพาคุณไปกับเขา ถ้าเขาลงเขาจะพาคุณไปกับเขา ถ้าเขาลงเขา งงเลยอ่ะ มันได้ยัง ได้ฉากจบแล้วต่อไปนะคะเป็นลิฟต์2ตัว เลยอันหนึ่งนะคะเป็นการ ผ่านนะครับ
We'll regroup with air support. We'll help them clear out maximum security. What do you think?
อันนี้คุยกันอยู่จะ
Go get the guy!
ไอ้นั่นมันคนตัวปลอมดีไม่ใช่ดิ เมื่อกี้พูดว่า เดี๋ยวไอ้นั่นมันคน กัดเดี๋ยวนะ โหเราพวกเดียวกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาซื้อปลอมตัวให้คุณ ต่อไปนะครับลานถูกจับ เขาเลยละกัน ว้าว ยูวิน แต่ผู้หญิงกันดิ คุณไม่สามารถ ไปสนการอ้างอิงเกมต่อสู้แบบนั้นได้ ใช่อ่ะ อีกอันนึงนะคะเป็น อะดรีนาลีน อ้าวผิดคน ฉันเดาว่าพวกมันดูคล้ายกันมากฉันดูว่าคุณจะทำให้ พวกเขาสับสนได้อย่างไร ต่อไปนะ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ โอเค ออกไป หันมาอีกทีเฟล การเดินทางของคุณกำลังจะเริ่มขึ้น ลงไป
The edge. Wait, was that the plan?
เอานายตกลงไปเหรอ
Man, we really should have coordinated that better.
อ้าว
I mean, I was not prepared at all.
รายงานเชิญเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ดีชลิตมันอ่านว่าอะไรตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเดิม ไป โอเคป่ะ ดีที่ไปได้ ไม่ดีเท่าที่จะทำได้ โอ้โห เดี๋ยว EP 2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บฉากจบอีกอันนึงนะคะ เพราะว่าจำได้ว่า มันมีอันนึงนะครับ มันน่าจะมีฉากจบหนึ่งนะ เพราะว่ามีฉากจบหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลอง โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ้งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย